สวัสดีครับคุณผู้ชมทางคอนโดมิเนียม วันนี้พี่จะพาทุกคนมาดูโรงงานผลิตแจ่วบองที่ฮอตและมาแรงที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ มาดูกันนะครับว่าขั้นตอนการผลิตนั้นเป็นยังไงบ้าง จากวันแรกที่สับกันเองจนตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นอุตสาหกรรมเล็ก ๆ แล้วก็ว่าได้ นอกเหนือจากนั้นนะครับเราจะมาเจาะลึกเรื่องแนวความคิดว่าทำยังไงแจ่วบองนี้ถึงได้กลายเป็นรายได้หลักของนุชซี่
ตอนเฮ็ดทีแรกก็บ่คิดบ่ฝันดอกว่ามันสิได้ขายดีปานนี้
ทุกวันนี้เรียกว่าแทบจะอยู่ได้เพราะแจ่วบองเลยไหม
ใช่ค่ะ เงินทุกเดือนที่ใช้ตอนนี้ก็คือแจ่วบองยายแดง
ตอนแรกก็ไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะขนาดนี้ครับ
เรียกว่าขายกันถล่มทลาย เดือนหนึ่งเป็นหลักแสนหลักล้านเลยทีเดียวครับผม กับวิธีทำให้รสชาติติดปาก และ story ที่แสนจะกินใจ จนต้องกลับมาซื้อใหม่
แจ่วบองยายแดงมันรู้สึกถึงความกันดารความทรหดความอยู่ที่ราบสูง
ผู้ใดได้กินก็แซ่บหลาย ผู้อยู่เมืองนอกก็เอาไปกินก็แซ่บซั่นก็บ่เป็นจั่งซี้คันบ่มีภูมิแน่
เห็นบางคนนั่งอยู่เนี่ยแจ่วบองไปอยู่กลางถนนตรงนู้นอ่ะ
ใช่
บางคนอยู่โรงแรมเช่าโรงแรมอยู่เต็มเตียงเต็มโต๊ะเลย
บางคนอยู่ในบ้าน
มันเริ่มเสียทรงแล้ว แต่ก็ยังไม่บวมมากอันนี้ นี่มาโอ้โห เต็มเลย
บางคนมันทะลุฟอยล์ออกมาเลยค่ะ แบบว่าเปิดอันสีดำออกมามันปุ้งออกมาเลย
เห็นบางคนนั่งอยู่เนี่ยแจ่วบองไปอยู่กลางถนนตรงนู้นอ่ะ
ใช่
บางคนอยู่โรงแรมเช่าโรงแรมอยู่เต็มเตียงเต็มโต๊ะเลย นี่เบิร์ครับหมูครับเบิร์ครับนี่แหละครับ ธุรกิจระดับ100 ล้านแจ่วบองไร่จิตภักดี เห็นว่าตอนนี้กำลังเป็นแจ่วบองที่มาแรงมากๆนะครับ ขายกันเดือนไม่รู้เท่าไหร่เลย เรามาดูว่าโรงงานผลิตเป็นยังไงนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณยายนี่น่าจะเป็นทีมงานการผลิตคุณภาพใช่ไหมครับ
<laughs> ทีมงานคุณภาพ
คุณภาพนะครับ อันนี้ทำอะไรกันอยู่เหรอครับเนี่ย
เตรียมเครื่องครับเตรียมเครื่อง
อ๋อนี่หมูหยองใช่ไหมครับ
<laughs>
ข่าตะไคร้
อ๋อ
ข่าบดตะไคร้บดครับ
หัว
ข่ากับตะไคร้บดนะครับ
สวัสดีค่ะยายแดงค่ะ
สวัสดีครับ
กลัวไม่ได้ออกกล้อง
สวัสดีค่ะ
โอ้โห ดูทองคำครับ ไม่แปลกใจครับไม่ <laughs> ไม่แปลกใจครับว่าเป็นแจ่วบองที่กำลังมาแรงที่สุดครับ
แจ่วบองเงินล้านค่ะ
แจ่วบองเงินล้านนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปเข้าถึงเรื่องราวนะครับ story ของแจ่วบองเงินล้านเนี่ยก็เดี๋ยวจะมาดูวิธีการทำก่อนนะเอาสวัสดีท่านประธานด้วยนะครับ
อันนี้ก็คือสากกระเบือครับ
ครับผม
ท่านประธานทำให้ยายแดงช่วงแรกๆครับ
โอ้ครับผม
ทำแจ่วครับ
เป็นคนตับโอ้อย่างนี้เลยนะครับซ้ายนี่เลยนะครับ
ใส่นี่เลยครับ
ซ้ายนี่เลยนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเล่าให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับ story ของแจ่วบองเงินล้าน เพราะว่า เป็นหนึ่งธุรกิจที่น่าจะพลิกชีวิตของไร่จิตภักดีไปอีกหนึ่ง step ด้วยนะครับคุณแม่แนะนำตัวหน่อยได้ไหมครับ
สวัสดีค่ะยายแดงค่ะ
ยายแดงก็มีลูกกี่คนครับ
มี3คนค่ะ ไอ้วุชโลเป็นคนโต นุชซี่เป็นคนกลาง แม่ครัวหัวร้อนเป็นคนเล็ก
ครับผมชื่อนายวิเชียรสารโพธิดาครับอายุ 56 ปี
ครับผมสวัสดีครับไอ้วุชโรครับผมเป็นพี่ชายคนโตของสองสาวครับผม
แจ่วบองจิตภักดีครับ เรียกว่าตอนนี้เป็นแจ่วบองฮอตฮิตมาแรง ยอดขายทะลุทะลวงเสน่ห์ของมันคืออะไรพี่วุฒิ
ผมว่าน่าจะเป็น อันดับแรกผมว่าเป็นอาหารอีสานครับ อันดับที่สองก็คือเป็นสินค้าที่ทำภายในครัวเรือนครับ ไม่ได้ผ่าน โรงงานอะไรใหญ่โตครับผม
มันเป็นแจ่วบองที่เขาบอกว่าเผ็ดสุดๆ แล้วก็เป็นแจ่วบองที่ยายแดงเนี่ยตำกินที่บ้านทุกวันตั้งแต่เด็กให้กับนุชซี่กินเป็นรสชาติเดิมดั้งเดิมเลย
ใช่ คือจะบอกว่าตอนแรกที่นุชคิดอ่ะ นุชหาว่าจะเอกลักษณ์ของแจ่วบองเราจะยังไงดีคุยกับยายแดง ก็เลยบอกยายแดงว่า แม่ตำให้เผ็ดให้ล่องตำให้เผ็ดให้เขากินด้วย ยายแดงก็เลยตำให้เราไปกินที่ญี่ปุ่นไหม ญี่ปุ่นแล้วอร่อยมากแบบเผ็ดก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราขายสูตรนี้แหละสวดเดียว
ส่วนเดียว <coughs> ก็เดี๋ยวขอดูขั้นตอนในการทำหน่อยนะครับแม่แต่ว่าเราจะแบบไม่ได้เผยสูตรซะ100%นะ
ใช่
มีองค์ประกอบอะไรบ้างครับทำไมถึงได้เป็นแบบ เรียกว่าเป็นน้ำพริกที่ถือว่าเป็นที่รักของชาวอีสานทุกคน ตอนแรกคิดยังไงครับที่เขามาคุยกันว่าเฮ้ยเรามาทำแจ่วบองขายกันดีไหมตอนนั้นยายแดงรู้สึกว่ายังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่า เขาเฮ็ดได้นี่ แม่นี่สิพยายามเฮ็ดให้ได้ เพราะว่าเขาว่าให้แม่เป็นคนตำเป็นคนเฮ็ดแม่สิเฮ็ดได้บ่ต้องเฮ็ดได้เฮ็ดบ่ได้ก็ต้องเฮ็ดให้ได้ เพราะว่าอยากมีรายได้ก็เลยพยายามเฮ็ดลองผิดลองถูกแซ่บแน่บ่แซ่บแน่ถูกด่าแน่ถูกย่อง
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับทำไมถึงคุณยายได้มาทำแจ่วบองกับพี่นุชกับ
ก็ลูกหลานนี่แล้วเราเอิ้น เฮ็ดก็อยากยายก็อยากมาเฮ็ดนำยายอยากมีรายได้
แสดงว่าคุณยายก็ต้องเคยทำแจ่วบองให้กับพี่นุชกินด้วย แล้วก็ยายแดงกินด้วยใช่ไหมครับ
เคยทำก็ทำพื้นบ้านตำแก้วใส่ปลาแดกใส่อันนี้บ่ได้เฮ็ดแบบนี้บ่มีเครื่องปรุงจังซี่ยายเฮ็ดสู่ลูกสู่หลานกินก็ดีแต่กี้
มันเป็นรสชาติเดียวกันกับที่ยายทำให้กินได้ไหมครับ ตั้งแต่เด็กเลยก็ทำแบบนี้ให้กินใช่ไหมครับ
ส่วนประกอบนะคะ นี่คือข่าโอ้ตะไคร้ โอ้ตะไคร้ อันนี้คือตะไคร้ที่คั่วเสร็จแล้วนะคะ
ครับ
อันนี้ข่าค่ะ
แล้วคุณแม่ไปเอาสูตรนี้มาจากที่ไหนครับหรือว่าคุณยายหรือว่าเราเรียนรู้เองเลย
คุณยายก็ทำไม่เป็นค่ะ จริงๆ
<laughs>
คุณยายก็ทำไม่เป็น คุณยายทำไม่เป็น นี่คือเรื่องจริง สูตรของยายแดงล้วนๆเลยค่ะ
ก็ต้องบอกกันนะคุณยายบัวลอยนี่ก็คือคุณยายแท้ๆคุณแม่แท้ๆของคุณแม่แล้วก็เป็นคุณยายแท้ๆของนุชซี่เอาครับมาดูสูตรครับ
ใช่ค่ะ ปลาร้าที่เราสับแล้ว ใบมะกรูด
อันนี้เป็นปลาร้าดิบนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ
นะครับ ผมว่า
น้ำปลาร้าที่ต้มสุกแล้ว นี่คือกระเทียมกับหอมแดงที่เราคั่วเสร็จแล้ว แล้วนี่คือพริกมหาศาลเลย
อันนี้น่าจะน้ำตาลกับเกลือเลยเนาะ
น้ำตาลกับเกลือค่ะ <laughs> มันถึงเค็มไง
อ๋อ ชัดเจนชัดเจนนะครับถ้าเกิดว่าตอนนี้ถ่ายไม่ดีไม่ต้องไปสนใจไฟเบอร์ของคุณปันสุขนะครับแจ่วบองนี่แหละครับนี่น่าจะตัวระเบิดเลยครับเชิญครับคุณแม่ครับ
เริ่มเนาะ
ครับ ครับ
เอาปลาร้าลงก่อนนี่ ตะไคร้ข่า ตำข่ากับตะไคร้กับปลาแดกก่อนจ้า ตามด้วยหอมกับกระเทียมจ้าลงไป
ตอนนี้ก็ ขายกันอยู่ เดือนหนึ่งเน็ตประมาณ 6,000 กระปุกนะครับ รายได้ก็ขอไม่เปิดเผยกันเลยกันนะครับ <laughs> แต่ว่า
ขั้นต่อไปคือพริกนะคะ
ครับเยอะมากอย่าบอกนะว่าหมดนี่เหรอ
พริก
ไม่หมดหรอก
อันนี้เป็น
ผงนัว
เกลือค่ะเกลือใส่เยอะๆหน่อย อันนี้คือน้ำตาลค่ะ
โอ้แม่ครัวหัวร้อนนี่ได้มาจากยายแดงติ อันใส่เกลือหลายๆนี่
แล้วก็
อันนี้น้ำอะไรครับ
น้ำปลาร้าต้มสุกแล้ว
อ๋อนี่น้ำปลาร้าต้ม
ใช่ค่ะ
โอ้นี่เผยไตหมดเลยเนี่ยคือบอกสูตรเลยอ่ะปลาร้าสูตรเงินล้านนี่บอกสูตรกันหมดนะครับทำไมชาวอีสานถึงได้ชอบกินแจ่วบองจังเลยครับคุณแม่
คือจะต้องบอกว่าลูกอีสานทุกๆคนเนี่ยคันอยู่นำบ้านเฮานี่ทุกคนก็จะต้องเคยกินแจ่วบองพ่อกับแม่จะต้องตำให้กินเพราะว่าแจ่วบองนี่ขาดบ่ได้ในมื้ออาหารเอาต้องเอามาจ้ำกับข้าวเหนียวทุกมื้อ
แจ่วบองเฮาแซ่บกว่าเขาหม้องใดแม่
ฮ้วย แจ่วบองเรามันก็ <laughs> แซ่บกว่าของเขาแหล้วเนาะผู้ใดได้กินก็แซ่บหลายผู้อยู่เมืองนอกก็เอาไปกินก็แซ่บพี่น้องอยู่ไสก็ส่งไปให้กินมาให้ซิมแหน่เอาไปให้กินก็แซ่บอีหลีเพราะว่า <laughs> เออคันแซ่บยายก็ดีใจละเนาะย้านก็แต่เขาว่ามันบ่แซ่บล่ะยายจั่งสิบ่ดีใจ
มันอร่อยนะ กินกับข้าว ไม่มีอาหารกินแต่กับแจ่วบองก็ได้แล้วขอให้มีผัก
ใช
เหมือน่ตอนนั้นที่นุชไปต่างประเทศแล้วก็
ขอเติมพริกหน่อยนะ
ครับ
สีไม่แจ้ง
เอ้า
Jesus.
สีมันไม่สวย
หมด หมดเลย คือเรียกว่า วัตถุดิบหลักสุดก็คือพริกป่นนั่นแหละนะ
ใช่
เยอะสุดเลยคือพริก
เปลืองที่สุดก็คือพริกนี่แหละ
เลย
แต่ที่สำคัญเสน่ห์มันอยู่ตรงที่ว่าเฮาคั่วพริกเองนี่แหละค่ะ
ใช่ค่ะ
เมื่อเช้าก็คือคั่วพริกกันเองตั้งแต่เช้าคั่วทุกอย่างเองนะครับ
ใช่
มันหอม
handmade หมด
200 กิโลต่อเดือน
ยาแดง
โอ้โหพริก200 กิโล
ตามด้วยใบมะกรูดค่ะคือหอม
ช่วงแรกยาแดงเกือบเป็นลมเด้
ในวันแรกที่ทำแจ่วบองก็คือวันนั้นคุณแม่กับคุณยาย2 คนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยว่าทำไมนุชซี่ถึงได้ คิดอยากจะทำแจ่วบอง
คือก่อนหน้านี้เราเคยขายแหนมปลาแล้วเราเป็นแอดมินเองเราก็เลยรู้ว่า ปัญหาหลังบ้านมันคืออะไรคะพี่ก็บางคนก็บอกว่าเปรี้ยวไปบางคนใบตองมันเหลืองแล้วบางคนก็เค็มมันเหมือนกับการขนส่งการเก็บรักษาอะไรมันยากเราก็เลยคิดว่าเฮาสิขายอหย่างดีว่าที่ยายแดงมีขั้นตอนเฮ็ดที่ง่ายขึ้นแล้วก็การส่งการเก็บรักษาอะไรมันง่ายกว่าก็เลยคิดว่าน่าต้องเป็นแจ่วบองเพราะยายแดงคือตำทุกวันอยู่แล้ว
ตอนเฮ็ดที่แรกก็บ่คิดบ่ฝันดอกว่ามันสิได้ขายดีปานนี้เฮ็ดไปขายไปก็คิดว่าเฮ็ดพอมันมีรายได้พอได้ใช้เงินใช้อิหยังไปพอบ่ได้ว่าถ้าขอแต่นำลูกจั่งซี้นะความคิดก็เฮ็ดไปบ่นึกบ่ฝันว่ามัน สิได้ขายดีปานนี้ <laughs>
นึกว่าจะได้ขายแค่เดือนละ 50 กระปุก
<chuckles>
ต่อเดือนนะครับ
ครับ
เพราะว่าไม่คิดว่าโอ้ใครจะไปกินนักหนาแค่แจ่ว
ครับ
ครับผม
ไปไปมามา 5-6 พัน
ไลฟ์สดวันแรกเป็นแอดมินเอง แล้วก็ มานั่งตอบลูกค้าเอง แล้วก็ทำเองทุกกระบวนการยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไม่รู้วิธีการตอบแชทดึงข้อมูลที่อยู่ลูกค้ามาตกค้างบ้าง ไม่ได้ส่งบ้างอะไรโอ้สนุก
ลูกค้าพิมพ์มาบอกว่าโอนตังไป3 อาทิตย์แล้วแจ่วยังไม่ได้เลยนะคะ
ครับ
<laughs>
ก็งงใจลูกค้ามาก ลูกค้าไม่ด่า
<chuckles>
ก็ขอโทษขอโพยไปลูกค้าก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไร
พอเรามีหลังบ้านเข้ามาช่วยมีแพรเข้ามาช่วยดูเรื่องแอดมินเรื่องเพจทุกอย่างมันก็ตัดเรื่องนี้ไปมันก็โอเคมากขึ้นเพราะแม่เขาก็ผลิตเขาก็เก่งอยู่แล้ววุฒิก็หาสินค้าช่วยแม่ต่างๆคือมันก็ลงตัวอยู่แล้วค่ะ
แล้วตอนแรกก็คือมาเป็นแอดมินเอง
ใช่มาเป็นแอดมินเอง
เป็นยังไง กับการเป็นแอดมินครั้งแรกในชีวิต
โอ้โหคือเราไม่เคยเนาะเท่ากับคิดว่ามันสิง่ายๆพอวันนั้นที่เราไลฟ์สดเนาะวุฒิเนาะโอ้โห
ไลฟ์สดวันแรกออกไหมของออกไหม
ไลฟ์สดวันแรกมันน่าจะ300กระปุกเนาะวันนั้นตอนนั้น 300กระปุกนี่คือเยอะมากนะตอบเองนะแล้วเราไม่รู้เลยว่าต้องทำยังไงถ้าเอาก็บ้างขอความหน่อยไหมคัดลอกแล้วก็วางในโน้ตคัดลอกวางในโน้ตแล้วทีนี้ต้องมาแบ่ง1กระปุก2กระปุก3กระปุกคือแบบโอ้โหปวดหัวมากซอยกันค่ะไอวุสโลก็ย่าแดง
300 กระปุก อ๋อนี่คนหาวัตถุดิบนี่ครับ
ผมไปหาตะไคร้หาข่าหาใบมะกรูดครับ
ครับผมทุกอย่างก็คือจากแถวนี้หมดเลยใช่ไหมพ่อ
ครับจากแถวนี้หมดเลยครับ
ก็เป็นบิ๊กซีแถวนี้แมคโครแถวนี้ห้างซุปเปอร์แถวนี้ไม่ใช่จาก
แต่ใบมะกรูดนี่ผมไป บ้านใครมีเยอะๆนะ
อ๋อก็ไปหาจาก
ผมไปขอซื้อ10 บาท20 บาทผมโกหกยายแดงว่า100 บาท จริงๆผมซื้อ20 บาทครับ
อีก 80ไปลงแก้วหมดเอาคุณพ่อไปหาวัตถุดิบ
เพราะว่าเขา
ครับผม
วุฒิโลตอนนั้นไปหาพวกแพคเกจจิ้ง
ครับผม
กระปุกกล่องพวกนี้แล้วก็ยายแดงก็บอกว่าโอเคสู้
สู้
วันแรกนี้ใช้เวลาทำนานไหมครับยายแดงครับ
ใช้เวลาทำประมาณ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงก็จะได้300 400
ได้ข่าวว่าตื่นมาตั้งแต่ตีหนึ่งเลยเลย
ปีหนึ่งโอ้ยทำ
ตอนนั้นก็คือตีหนึ่ง <laughs> อย่างนี้เลย
อย่างนี้เลย บ่ท้อแม่ไม่เคยท้อแต่ลูกๆนี่สิว่าโอ้ยแม่ จั่งซั้นจั่งซี้บ่เป็นหยังแม่เฮ็ดได้ ลำบากกว่านี้แม่ก็เฮ็ดมาแล้ว ไม่เหนื่อย
สงสารแม่มาก คือแบบตื่นออกมาฉี่เห็นแม่หาอุปกรณ์อยู่ตำแจ่วบองอยู่
อืม
หนูไม่อยากเห็น หนูเลยกลับไปนอน เราจะได้ไม่มองเห็นภาพนี้
โอเคเยี่ยม เนี่ยคือมันจะดู มันดูเหมือนกับมันแฉะกว่าเจ้าอื่นนะ
ครับ
มันมีความแฉะมีความฉ่ำ
มันแฉะอยู่พอเราบรรจุแล้วก็วางไว้วางไว้มันก็จะเซ็ตตัวเองครับ
คือเอกลักษณ์ของเราคือมันไม่ได้บดละเอียดค่ะ
ครับซึ่งตอนนี้ก็โด่งดังด้วยเพราะว่ากลายเป็นแจ่วบองอร่อย
แจ่วแล้วนี่ไม่ได้ขายดีแล้วระเบ้อนะแจ่วแล้วใส่หน้าลูกค้าค่ะ
เดี๋ยวมีรูปให้ดู
บางคนนะคะเขาส่งมาพี่แล้วใส่หน้าแล้วขึ้นถนน
อันนี้ใกล้แล้วยังเนี่ย เฮ้ย อันนี้เป่งแล้วดูดิเนี่ยเริ่มเสียทรงแล้วอ่ะ
เพราะว่าอะไรเราไม่ได้ใส่สารกันบูดนะคะมันก็เลยแล้วแต่สภาพ
เอาละครับตัวใครตัวมันนะครับ
เอาเลยครับแก่แล้วครับพี่
ลองดูสิครับ
แก่แล้วพี่
พี่บางคนนะมันขึ้นเพดานนะพี่
พี่ใส่แว่นไหมครับ
พี่ว่ามันเป็นเสน่ห์ของเขานะเพราะว่าเราไม่ได้เข้าโรงงานเราไม่ได้มีสารกันบูดเราไม่ได้มีสารเคมีอะไรเลยก็คือเจ้าบ้านๆแล้วก็เวลาไปแบบขนส่งทีอย่างเงี้ยเขาก็โยนกันขึ้นรถตากแดด3 วัน 4 วัน ดูดิ
อุ้ย
อุ้ยเอาเรา
พี่วิธีการเปิดที่ถูกต้องต้องบอกลูกค้าว่าไปเปิดที่กลางแจ้ง
รบกวนไปเปิดที่กลางแจ้งเห็นบางคนนั่งอยู่เนี่ยแจ่วบองไปอยู่กลางถนนตรงนู้นอ่ะ
ใช่
บางคนอยู่โรงแรมเช่าโรงแรมอยู่เต็มเตียงเต็มโต๊ะเลย
บางคนอยู่ในบ้าน
มันเริ่มเสียทรงแล้วแต่ก็ยังไม่บวมมากอันนี้ไม่ระเบิดหรอก นี่เห็นไหมโอ้โห
บางคนมันทะลุฟอยล์ออกมาเลยค่ะแบบว่าเปิดอันสีดำออกมามันพุ่งออกมาเลย
เห็นบางคนนั่งอยู่เนี่ยแจ่วบองไปอยู่กลางถนนตรงนู้นอ่ะ
ใช่
บางคนอยู่โรงแรมเช่าโรงแรมอยู่เต็มเตียงเต็มโต๊ะเลย
ไม่น่าจะระเบิดมั้ง
โอ้โหไม่ รอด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  เอาละครับเดี๋ยวเราให้พี่นุชบรรจุให้ดูหน่อยนะครับว่า
ให้ยายเลยไหม
คุณยายแสดงกันเอาละครับคุณยายบัวลอยครับ
ให้ยายเลยจะได้
สวัสดีครับ
คุณยายตัวลอย
อย่างนี้แหละ
ในการบรรจุนะครับ
นี่ นี่
สนุกไหมคุณยายได้มาทำงานที่
จ้า
บริษัทไร่จิตภักดี
อยากมาทุกวันเลยทำงานเนี่ย
ได้ค่าจ้างเท่าไหร่ครับ บอกไปเลยครับ
นะ
ตำรวจเข้าเลย <laughs> อ้าว
วันละ350 บาท
ถ้าต่ำกว่านี้ตำรวจเข้า
<laughs> แต่เขาไม่อยากให้ทำดอกยายอยากทำเองยายไม่อยากอยู่เฉยๆ
ถ้าก่อนหน้านี้คือถ้าเกิดว่าไม่ได้มีตรงนี้ก็มันก็นั่งเหงานะคุณยายนะ
จ้า
แล้วบางทีผมคิดว่า
อยู่บ้านมันก็อยู่คนเดียว
นะบางคนคือไม่ได้ต้องการให้
ใช่เหรอเนี่ย
ลูกหลานเอาเงินให้เราอย่างเดียว แต่เราอยากจะมีคุณค่า เราอยากจะช่วย ซึ่งอย่างเงี้ยมาได้อยู่กับลูกอยู่กับหลาน
ว่างนี้ก่อนก็ได้
ให้
ได้ช่วยด้วยได้เงินด้วยนะครับ คือคิดว่าสิ่งที่วิเศษก็คือทำให้ทุกคนรู้สึกว่ามีคุณค่า ตอนนี้กระปุกละเท่าไหร่ครับ
79 บาทจ้า3กระปุก200ส่งฟรีไหมจ๊ะ
ค่าส่ง40 บาทครับ เหมาจ่ายครับผม
แต่ตอนนี้ก็คือในเพจเท่านั้นต้องระวังเพจปลอมใช่ไหม
เมนค่ะ
เพจปลอมเยอะมากไหมพี่วุฒิ
เพจปลอมมีอยู่2เพจครับ
ครับผม
สังเกตชื่อดีๆนะครับ
มันจะมีจุด
สังเกตชื่อดีๆครับมันจะมีจุดนะครับ
เพราะว่าเพจปลอมคือมันโพสต์เหมือนเราทุกอย่าง
ใช่ครับ
เราแจ้งความมันมันก็โพสต์ของมันเดี๋ยวมันเหมือนกัน
เราด่ามันมันก็ด่ามันเองครับ
ซื้อป่า
ตอนแรกมันจะเป็นแบบนี้ไง ตอนแรกมันจะเป็นแบบนี้ เราทำแล้วมันจะเป็นแบบนี้ แบบนี้
เมจิกเมจิก ปากกาเมจิก
เสร็จแล้วก็ รัดคอ
รัดคอ
แผนกใครแผนกมัน
จับ
มืออาชีพจัดครับคุณผู้ชม เดี๋ยวลองไป นั่งรับประทานแล้วก็รีวิวกันหน่อยไหมว่ารสชาติเป็นยังไง
ทุกอย่างต้องมีแจ่วบอง
รสชาติมันจะได้แบบจัดจ้านขึ้นแล้วบางทีแบบถ้าเกิดเนื้อปลาเราอาจจะมีตัวนึงกินนะครอบครัวเนี่ยมันอาจจะไม่ได้พอแต่ข้าวเหนียวเนี่ยเราปลูกกันเองแล้วมีเยอะจ้ำก้อนโตๆรสชาติแบบ
ใช่ใช่ มันเข้ากันมากกับข้าวเหนียวบางทีคือทอดไข่แค่มีทอดไข่กับแจ่วบองข้าวเหนียวคือโอ้โหที่หนึ่ง
เต็ม โอ้โหดูกิน
แต่ว่าจะบอกเลยว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้บ่ได้ขายของเด้อรู้สึกว่าตัวนี้มันซอยเฮาได้หลายเอาแจ่วบองไปติดไว้ในตู้เย็นยามใดเฮารู้สึกว่ามันเลี่ยนๆเฮาคิดฮอดบ้านหรือเฮาอยากกินอิหยังเผ็ดๆแจ่วบองยายแดงมันถึงมันรู้สึกถึงความกันดาร ความทรหด ความอยู่ที่ราบสูง
เจ้านี้คือน่าจะเป็นแจ่วบองที่เผ็ดที่สุดในตลาดแล้วมั้งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เผ็ดที่สุดแล้วนะครับ
จริงๆไม่ต้องเผ็ดขนาดนี้ก็ได้เปลืองพริก แต่ก็ไม่ได้เราก็รักษาสูตรของเรา
รสชาติที่กินจริงนะครับ ส่วนตั้งแต่วันแรกที่เรามาแล้วเราได้เอาปลาไปปล่อยเต็มบ่อนะครับตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับผม
แต่ว่าตอนนี้ข้างหลังเราดูผิดธรรมชาติมากเลยแต่ละคน <laughs> จากปกติพากันนั่งทำงานแบบวันนี้อย่างนี้
รสชาตินี่คือแบบเผ็ดสุดๆจัดจ้าน หอมสมุนไพรหอมปลาร้าน่าจะจัดจ้านในตลาดแล้ว กินกับปลาส้มนะครับแล้วก็ผักสดๆเข้ากันมากเปรี้ยวเผ็ดรสชาตินี่คือแบบบ้านจัดๆอีสานแท้อีหลี
เหมือนเดินเล่นอยู่ในนรก อเวจี ชั้นที่38
แต่ใครมากินก็ชอบนะ น้องมิ้น นานา ซีเคนิกกี้ ถามหน่อยว่าแจ่วบองนี่มันเปลี่ยนแปลงชีวิตของครอบครัวนุชได้ยังไงบ้าง
ตอนนี้แจ่วบองคือเป็น รายได้หลักของครอบครัวไร่จิตภักดีค่ะคือ ไม่คิดว่าแจ่วบองบ้านเฮ้านี่แหมมันสิสร้างรายได้ได้ขนาดนี้
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่นุชซี่เขาดีใจแล้วก็ภูมิใจนะเพราะว่าสำหรับนุชก่อนหน้านี้สิ่งที่เขาต้องการมากสุดก็คืออยากให้ทุกคนมีความมั่นคงอยากให้สมาชิกทุกคนมีความมั่นคงมีรายได้ของตัวเองมีหน้าที่การงานเพราะว่าแน่นอนนุชสามารถที่จะ support ได้แต่ว่ามันไม่เหมือนกับการที่ทุกคนมีงานมีการของตัวเองมีความภาคภูมิใจในตัวเองมีความมั่นคงในตัวเองแล้วตอนนี้พอแจ่วบองนี่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็
ยายก็มีงานทำ
คุณยายก็มีงานทำกัน
อยู่บ้านซื่อเหงา มาเฮ็ดงานก็ได้ค่านมค่าน่ะหลาน
ที่สำคัญนี่ล่ะที่สำคัญคือบ่แม่นว่าแต่ว่าพ่อกับแม่เฮาอย่างเดียวอันดับแรกคือยายเฮาก่อนยายเฮานี่เป็นคนที่เล่าบอกตลอดว่าอยากมีรายได้อยากมีรายได้ก็ดีใจเราได้มาเฮ็ดทุกอาทิตย์แล้วก็ยายๆในหมู่บ้าน ได้มีแนวเฮ็ดเขาเอิ้นว่างานอดิเรกบ่
สนุกไหมคุณยายตั้งแต่ได้มาทำงานสนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
มันเหนื่อยไหม
อยากมาทุกวันมันไม่เหนื่อยค่ะ
เหมือนก็ได้มาเจอเพื่อนมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันเขามือหรือเป็นว่าจ้ะ
แม่น
แล้วของคุณยายบุญลอยนะครับมีรู้สึกว่าพอมาทำแจ่วบองแล้วชีวิตเปลี่ยนแปลงบ้างไหมครับ
จ้ะ แข็งแรงเดินได้
เดินได้
จากที่ย่างบ่ได้ก็ย่างมาฮอดก็ย่าง
อยากมาทุกวันเลยนะ
เดินมา
รายได้มันก็ไม่แน่ไม่นอนนะอย่างท่านประธานคือทำเพจเดือนนึง 40,000 50,000 เฮ้ยอยู่บางช่วงอาจจะเหลือ 30,000 20,000 10,000 บาท
เพจล่ะคะ
ครับ
ร่วงลงเรื่อยๆค่ะพี่ <laughs> ก็ไม่ได้รายได้ดีแบบเดิมไม่ได้เฟื่องฟูเหมือนปีที่ผ่านมา
คือตอนนี้รายได้จากเพจทุกๆคนนะ อินฟูทุกคนก็จะรู้นะครับว่ามันร่วงลงมา 2-3 เท่า
แมนค่ะ
นะครับผมแต่ก็ยังดีมาจับธุรกิจนะครับ
ของนุชอ่ะเพจของนุชไม่ถึง100,000 บาทอ่ะ
สมัยก่อนตอนแบบ
ไม่ถึง 80,000ด้วย
สมัยก่อนตอนพีคๆนี่ได้รายได้สูงสุดประมาณเท่าไหร่
โอ้470,000อ่ะ
470,000เกือบ500,000
ใช่ลงวันละคลิปค่ะอันนั้น
ทุกวันนี้เหลือประมาณ70,000
ถึง70,000คือ <laughs> ไหว้เลยค่ะตอนนี้50,000ก็พอประทังชีวิตไป
โอ้มันลงมาเยอะมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
แต่ก็ยังดีนะครับที่เราได้มีเพจมีผู้ติดตามแล้วก็เอามาต่อยอดกับการทำธุรกิจ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ที่ทำอยู่ก็มีจิตภักดีซันสกรีน
ค่ะ
เป็นไงบ้าง
เรียนรู้การทำธุรกิจก็ไม่ได้เงินได้ทองอะไรหรอกค่ะมีแต่หนี้แต่สิน <laughs> เออ
ทำเอามัน ทำเอาความรู้ทำเอาวิชา
แมนค่ะ
ทำหาสังคมแต่ที่น่าตกใจก็คือธุรกิจที่ตัวแทนเป็นร้อยยอดขายเป็นหลัก10
เออ
ล้านเอ้ยทำไมอยู่ๆอีกธุรกิจหนึ่งมาตีคู่ขนานเลยก็คือธุรกิจแจ่วบองไร่จิตภักดี
ค่ะ
เหมือนกับแบบขายน้ำพริกกระป๋องละ70
ค่ะ
กว่าบาทเอ้าดีไม่ดีทำกำไรได้ดีกว่าธุรกิจหลายๆอย่าง
ค่ะ คือต้องบอกอย่างนี้จิตภักดีซันสกรีนอ่ะเหมือนกับว่าตัวแทนอ่ะเขาโอเคเขาได้กำไรล่าสุดที่มางานหมอลำเนี่ยเขาบอกอุ้ยเดือนนี้ได้กำไรเป็นแสน
อ๋อ อ่า
เราก็ดีใจแล้วก็เลยรู้สึกว่าทุกวันนี้การไม่รู้นะคนทำตัวแทนสำเร็จก็อาจจะมีแต่ว่ามันก็ค่อนข้างทุกวันนี้มันเข้ามาสู่โลกออนไลน์แล้วพอเรามาขายแจ่วบองเราเลยรู้สึกว่ากับการเรามีสินค้าตัวหนึ่งแล้วเราก็ขายตรงกับลูกค้าไปเลยเพราะเรามีสื่ออันนี้ก็ตัดต้นทุนตัดอะไรไปหลายอย่างก็ถือว่าง่ายกว่า
ทุกวันนี้เรียกว่าแทบจะอยู่ได้เพราะแจ่วบองเลยไหม
ใช่ค่ะเงินทุกเดือนที่ใช้ตอนนี้ก็คือแจ่วบองยายแดง
<laughs>
คนแล้วก็ที่สำคัญนี่มันก็สนุกด้วยไอคนนี้ก็คือเป็นบริหารงานแจ่วบอง
มีอะไรอยากจะบอกกับคุณผู้ชมทางบ้านไหมครับอากุสโล
ขอบคุณครับ FC ที่สนับสนุนแจ่วบองของเรานะครับผม ระเบิด
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้ามันระเบิดของแท้นะครับผมถ้าไม่ระเบิดแสดงว่าคุณได้ของปลอมครับ
ครับผม โอเคงั้นก็
คืออย่างนี้ครับถ้า
ครับผม
ผมอยากจะวิเคราะห์ดูว่าความเป็นไปของแจ่วบองมันเป็นปาฏิหาริย์
ครับ
ปาฏิหาริย์เชียวหรือมันมีรสชาติแล้วก็บวกกับการผ่านโซเชียลครับ
ครับ ครับผม
การผ่านโซเชียลเป็นสาระสำคัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ
ก็คือรสชาติอะดีอยู่แล้ว
ครับ
แต่เพราะว่าทุกคนทำโซเชียล
ครับ
กันจนมีคนแบบรักครอบครัวมากขนาดนี้มี Product อะไรออกมาก็ support แต่เขาก็รู้แหละว่า Product ที่เขา support ไปเนี่ยหนึ่งคือมาจากแบบความเป็นอีสานอย่างลึกซึ้งจริงๆนะครับความบ้านๆใช้ที่วัตถุดิบท้องถิ่นผู้คนบุคลากรท้องถิ่นบางอย่างอาจจะแบบดูผ่านตาจะไม่ได้แบบดูถูกลักษณะ
สุข
สุ
อนามัยสุขอนามัย
ขพลานามัย100%แต่ว่ามันก็คือเสน่ห์ของเขาอ่ะมันคือเขาเรียกว่า perfection in imperfection หรือว่าความลงตัวที่ไม่ได้ลงตัวสักทีเดียวทำให้มันลงตัว
ก็ขอบคุณดีเจภูมินะครับ
ขอบคุณครับคุณพ่อ
ที่ช่วยเป็นสื่อ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ช่วยเป็นสื่อแจ่วบองไร่จิตภักดี โดยไม่คิดตังค์แม้แต่บาทเดียวครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ อันนี้ก็หุ้นส่วนใหญ่สุดนะครับ คุณแม่ฝากอะไรถึง FC ที่ช่วยอุดหนุนหน่อยครับ
ฝากขอบคุณ FC ทุกท่านที่รักและสนับสนุน แจ่วบองไร่จิตภักดี เพจท่านประธาน เพจไร่จิตภักดี เพจไอวุฒโลแม่ครัวหัวร้อน ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ทำเกี่ยวกับไร่จิตภักดี FC ทุกท่านที่รักช่วยสนับสนุนยายแดงขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
เห็นลูกหลานมาถึงจุดนี้ทุกวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ค่ะ ทุกมื้อนี้ก็มีเงินใช้แล้วก็ได้ย้อนหลานเขยนี่ล่ะภูมินี่ล่ะดึงว่า <laughs> เลยมีอยากมีกินเบิดพ่อเบิดแม่เบิดครอบครัวตระกูลว่าเถาไปซั่นก็บ่เป็นจั่งซี้คันบ่มีภูมินี่
บ้าง
นุชก็ได้อาชีพนำภูมินี่ล่ะ
พ่อยังมีความเป็นห่วงอะไรลูกๆอีกไหมครับ
ไม่ห่วงเลยครับเพราะว่าโดยความรู้สึกของผมนะเขารู้คิดได้ด้วยตัวเอง
ครับ ครับ
ลูกแต่ละคนเพราะเขาเป็นคนมีบุญรู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดี
ครับ
อะไรควรอะไรไม่ควรคือรู้คิดได้ด้วยตนคิดได้แบบว่าหายห่วงเลยเป็นคนดีในสังคมไปเลยทั้ง3คนเลยครับ
ครับ ในอนาคตคิดอยากจะเห็นไร่จิตภักดีพัฒนาไปในทิศทางไหนอีกไหมครับคุณแม่
ทิศทางไหนที่ลูกทำก็อยากให้มันไปตามที่ลูกคิดลูกทำแล้วก็อยากพัฒนาไปเรื่อยๆอยากมีที่พักให้แขกให้อะไรความคิดนะ <laughs>
อยากจะให้เป็นที่ที่มาดื่มมาเที่ยวมากินกันนะครับ <laughs> เยอะๆ
หาเพื่อนกินใช่ไหมครับพ่อ
ครับผม
ความชอบส่วนตัว
ความชอบส่วนตัวอาจจะแบบงั้นต้องมีแบบบูธยาดองหรือบาร์เล็กๆหน่อยนะเดี๋ยวครั้งหน้ามาต้องมีนะเผื่อว่าใครแวะมาก็มาช่วยกินเหล้าเป็นเพื่อนคุณพ่อกับไอวุสโลหน่อยนะครับ
ครับผม
จ้ายายแดงก็ฝากถึง FC ลูกค้าแจ่วบองในเด้อจ้าแซ่บแน่บ่แซ่บแน่ละแน่บ่ละแน่ก็คือความตั้งใจ 1000% ของยายแดงละจ้า <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้าที่ซอยสนับสนุนจ้า <laughs> ค่ะ
ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ FC ที่ติดตามกันมาแล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้พลังของอีสาน พลังของความที่เป็นเฮานี่มันแบบมันยิ่งใหญ่มาก ๆ หลาย ๆ คนถ้าติดตามกันมาตั้งแต่ตอนแรกเอาบอกความรู้สึกเจ้าของดีกว่า ตอนแรกก็ยังไม่ได้มั่นหน้า หรือมั่นใจเกี่ยวกับความเป็นอีสานขนาดนี้ แต่ตอนนี้พูดได้เต็มปากว่าภูมิใจมากที่เกิดเป็นคนอีสาน แล้วก็รู้สึกว่าทุกคน FC ทุกคนก็คงรู้สึกเหมือนกันค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อพี่น้อง
คุณยายในวัย70กว่าตอนนี้มีความฝันอะไรอยากจะเห็นครอบครัวโตขึ้นไปในทิศทางไหนอีกบ้างไหมครับหรือว่ามีความฝันของตัวเองบ้าง
ฝันของยายก็อยากให้มีหลายๆอยากให้ได้หลายๆคนล่ะอยากให้ลูกหลานเจริญก้าวหน้าไปไกลๆยาย เหงาใช่
โอเคค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ แล้วแหละ <laughs> ก็เลยหายจ้อย
คันให้ยายเว้ายายเว้าบ่ได้นางว่ายายน้ำตาออกโลด
ได้